ไฟไฟเบียร์ไฟ เออสวย
ไม่มีพี่ตรงนั้นอะ เดี๋ยวเขาจะมาออกรอคนพี่เฟิร์นอยู่ตรงนั้นไว้นะพี่ไอ้ยมันมีห้องที่มันปิดประตูอะเดี๋ยวเบียร์รอคน
ครับ
พี่เฟิร์นเหยียบรถหน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยวโดนรถโดนตัด เหยียบมาไว้ข้างๆหน้าเบียร์นี่ก็ได้
Marked a location.
เก็บ <laughs> กำลังจะทำอะเก็บไปไหน
แต่ข้างหน้าเรายังว่างอยู่พี่ เล่นได้เยอะเลย
เอา
แต่พี่เฟิร์นฟังตรงนั้นอะเดี๋ยวเผื่อมีคนมาข้างหลังครับ
อือหือ
แต่ข้างหน้าเบียร์ดูไว้ให้ เอ้ามันระเบิดฆ่าตัวเองทำไม
แต่แบบปลาผิดเปล่า
คุณมาจากอินโดคุณสบายดีไหมเฮ้ย I'm good bro
<laughs>
But I'm focus got the game bro.
แอมโฟกัสเกม ที่หนึ่งได้100,000 UC
อือฮึ หลุมหน้าเรามีคนอะพี่เฟิร์น หลุมตรงนี้มากเหลืองเบียร์ มุมยิง โอ้โห ยังหมดมุมยิง
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
มันอยู่ในหลุมพี่
และในเมืองนี้ไม่มีคนเลยเหรอวะเนี่ย
อืม ได้คิวด้วย โกดังมีคนแล้ว ในหลุมยังเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งนะพี่
ครับ
มักเหลืองเบียร์ วงเราอ่ะพี่เฟิร์น
โอ้โห
เต็มวงเลยอ่ะเดี๋ยวรอรับเลย โกดังเขายังไม่ต้องออกพี่เราจะรอจากลายขวาผมว่าขวาน่าจะมีคนอ้อมมา พี่เฟิร์นดูฝั่งนี้ให้เบียร์หน่อยนะครับ mark เหลืองอะพี่ฝั่งนี้
Watch out!
อืม
มุมเบียร์เปิดอยู่
มีคนนะมันยิงกันอยู่
เฮ้ยมันขับ buggy มาพี่ ลองมันขับมานะ อยู่ตรงนี้
มันจอ ดจอดจอด
Watch out!
ขับมาประเด็นเค
ตรงข้ามเบียร์พี่เฟิร์น สองคัน เหมือนจะทิ่มกัน
จะให้พี่ไปช่วยไหม
ช่วยยิงกัน ไม่ต้องเบียร์ safe อยู่พี่ เขาบวกกันเบียร์แค่รอรับได้เลย
โอเค
น้องเขายิงกันตายแล้ว
เฮ้ยชุดอะ
พี่เฟิร์นแค่รอบอกฝั่ง mark เหลืองเบียร์ก็พอ
นี่
เดี๋ยวกราฟให้ใหม่
Watch out!
แล้วแรกนะถ้ามันเตรียมสตาร์ทรถหรืออะไรพี่เฟิร์นบอก
โอเค พี่ไม่เห็นมันสตาร์ทรถมามัน
โอเคครับ
อยู่ข้างหลังเลย
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยไม่น่าเลย
มันอยู่มุมไหนพี่เฟิร์นอยู่ในหลุมอ่ะพี่
Watch out!
ใช่มันอยู่เนี่ย
Marked a location.
หลังเนินเนี่ย
นี่ไหนพี่คนเหลือน้อยละ2-2-2 หมดแล้วอ่ะ
พี่เห็น
2-3ทีมแล้วน่าจะเหลือคนอีกน้อยพี่4ทีมแล้ว มันจะเหลือเศษอีกไม่เท่าไหร่ผมว่า โอ้ยโดนหลังยิง
พี่เห็นแค่ คนเดียวอะ
ฝั่งเบียร์มี2ตัวตรง mark เหลือง
ว่ามันมานี่เหรอ
เสียครับ วงไม่วงพี่เฟิร์นผมถอยเบียร์
โอ้โหดูวงดิเบีย แตกว่าแตก หรือมันขับรถมันขับรถ
ถ้ารับฝั่งนี้ก่อนได้อยู่นะพี่เฟิร์น มันขับไปไหนพี่
มันขับรถ ขับรถมา
มันจะมาหาพี่
ขับรถมาอุ้ยรถมันจะระเบิดรถมันจะระเบิด
ยิงได้ จะน็อกแล้วพี่เจ็บมาก เบียร์เอานะ พี่เฟิร์นมา กำเนิด
ตามอยู่ตามอยู่
พี่ตัว หมดพี่
สวย นี่ไงเรามาดูผลชมผลงานของเบียร์พอดี
พี่เฟิร์นไปขยับกัน
ครับ
มุมขวาเราไม่น่ามีหรอกพี่เฟิร์นเดี๋ยวเราไปเล่นจากฝั่งนู้นพี่ ล่วงรถตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
อืม ไม่มีอีกอะเบียร์
พี่เฟิร์นเรา
มีอีกอะตรงที่เบียร์มา
ถอยไปโซนนี้ไหมพี่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวว่าน่าจะสวยกว่ามุมนี้ เหลือ2ทีมเอง ฝั่งตรงข้ามเราแล้วก็ตรงเนี้ย ฝั่งตรงข้ามเราน่าจะมาชิดฝั่งผมนะพี่
ครับ
เดี๋ยวเบียร์รอเนียน เนียนเลยพี่ ต้องมีคนมา เฮ้ยน็อกหนึ่งพี่เฟิร์นเดินได้เดินได้พี่เดี๋ยว
ครับ
ตัวเดียวตัวเดียวอีกคนหนึ่งน็อกอยู่ ผมออกซ้ายไปดูฮะ smoke ด้วยป่ะ
พี่ไม่เห็นว่าอยู่ไหนอะ
เบเห็นแล้วมุม เบเห็นแล้วอยู่หลังกำแพงพี่เฟิร์นรอก่อนพี่ มันได้ยินพี่ปะ
เน็ตได้ปะ
เน็ตได้พี่หลังกำแพงอ่ะ พี่เฟิร์นยิงเปิดจุดก็ได้ออกขวาไปหน่อยพี่ออกขวาไปหน่อย แล้วเปิดจุด มุมมันเห็นเบียร์วะ หน้าเบียร์เลย
เฮ้ยพี่เห็นมันมาฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
โอเคพี่ ตัวหน้าเบียร์มันหายไปแล้วอะ เบียร์เดินกลับไป
โหเจ็บ
พี่เฟิร์นเดินมาตัวซ้ายดิพี่มาเช็คซ้ายดิ เราวง มาซ้ายดิพี่
ว่ามันเดินด้วยกันอะ
มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วใช่ไหมพี่ มันยิง กำเนิดด้วย
มันกำเนิดมันกำเนิด ไฟไฟเบียร์ไฟ เออสวย
ว้าว มาดีมาดี
ใครอ่ะ
มาดีน้อง
เฮ้ย ว้าวว้าว เย้เย้เย้
เบียร์สวยขอบคุณครับ Thank you bro thank you for 75 star bro thank you.